สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้จะพาแป้นไปไหนลูก ไปไหนกัน ไปอาบน้ำนะ มาเร็วมา เร็วคนสวย อย่าเอาหญ้าเขาลูก
ดื้อมีตกเลย
อ่าอย่าดื้อลูกมา มาค่ะ อาบน้ำนะ อากาศร้อนๆ <laughs> อากาศร้อนๆวันนี้ก็จะพาแป้นไปอาบน้ำนะครับผม พอดีอากาศร้อนมากนะครับผม ที่ปางนะ อากาศร้อนเลยนะครับผม ช้างก็คงจะร้อนมากเลยนะครับ ช่วงเช้าก็อาบมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม ช่วงบ่ายนี่ก็จะอาบอีกนะครับ แล้วก็ตอนเย็นเราก็อาบอีกนะครับ วันละสามรอบนะครับ ก็อาบพยายามอาบให้บ่อยๆนะครับผม เนาะแป้นเนาะ สุขภาพจะได้ดี นะลูกนะ เราไปอาบน้ำกันนะ ไม่ใช่ว่ากลัวน้ำนะ อากาศร้อนอย่างนี้นะลูก อ๋อ ไม่กลัวนะลูกนะ โอเค เราจะพาแป้นไปอาบน้ำกันนะครับผม อาบน้ำนะลูกนะ แป้น ไป ไปอาบน้ำกันเลย ฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวว่าวันนี้เราก็จะไปเจอสยามด้วยนะครับนี่ สยามนะครับผม โอเค มาดูกันหน่อยนะฮะ นี่จะพาแป้นเราไปอาบน้ำหน่อยนะครับ นี่สุดหล่อครับ สยามสุดหล่อนะครับผม นี่ ดูฮะ แป้นเฮ้ มา ทักทาย ทักทายหน่อย แป้นขา แป้น ถอยถอยลูก ไม่ เขาก็ไม่จะค่อยจะถูกกันเท่าไหร่นะครับ พอดี ถอยแป้น ถอย ถอยลูก นี่ ต้องใช้ตะขอละ มานี่ มา ไม่คือสยามคือเขา ยังเด็กแต่เขากำลังโตไวนะครับ ส่วนแป้นเราอายุเยอะนะครับ แต่ก็ตัวเล็กอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่ยอมรุ่น เอ่อรุ่นรุ่นลูกเขาอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ สยามก็ยังเด็กอยู่นะครับ โอเค อาบน้ำก่อน ดื่มน้ำก่อนนะแป้น ดื่มน้ำไหมลูก แป้นดื่มน้ำนะ โอเค ดื่มน้ำก่อนนะครับผม นี่นะ อันดับแรกเราก็จะพาดื่มน้ำก่อนนะครับผม แล้วเราก็จะมาอาบน้ำที่หลังนะครับผม นี่นะครับ รอบๆก็จะมีช้างนะ นี่ด้านล่างก็จะเป็นแม่พรทิพย์นะครับ อยู่ในโรงนะครับผม ด้านไข่กล้วยนะฮะ สยามนะครับผม นี่ สุดหล่อนะฮะ สยาม สุดหล่องายาวนะครับผม โอ้โหนะ ตัวใหญ่มากนะ คือใหญ่พอๆกับแป้นเราเลยล่ะ อายุเท่าไหร่แล้วพี่ควาน
สิบขวบครับ
สิบขวบแล้วนะฮะสิบปีอยู่นะครับ ห่างกันมากนะครับ แป้นเรานี่ยี่สิบสี่แล้วนะครับ นี่นะครับ ดูดิครับ คือบางทีเขาทักทายกัน ก็กลัวเขาจะทำกันก็ได้นะครับผม เพราะว่า สยามเราไม่กลัวใครอยู่แล้วนะครับ มี ความเป็นผู้ชายนะครับ งายาวด้วยนะครับผม นี่ เนาะไม่ถูกกันนะขวานเนาะ โอ้โหนะข่าวเราก็เรารู้นะครับว่า ไม่ถูกกันจริงๆนะฮะ โอเคนะครับ เราจะพาแป้นเราอาบน้ำดีกว่านะครับผม เลยนะครับ โอเคสวัสดีนะครับวันนี้เราจะพาแป้นมาอาบน้ำกันนะครับผมดูนะฮะ อากาศสงสัยจะร้อนนะครับผม นี่นะครับ อ่ะเราลงลูก เอาลง ลงดิลง อ้าวเราลงหน่อยแป้น เราลงหน่อยค่ะ เอาลงดิไปไหนอ่ะไปไหนครับไป ไปไกลลูกแม่โอ้ย แป้นเอาลง เอาลง ไปลงมาอ่ะ กำลังกองบ้านเฉย บ้านนอกสาก่อย ถูถูถ่ายถ่ายหน่อย เอาดิเอาดิเอ๊ะ เขาจะถูด้านในนะครับก็คือเสาเสาด้านในนี่เขาชอบมาก นี่ฮะ เฮ้ยถอย ถอยถอย โอ้โหต้องตามใจตลอดเลยนะถอยมาถอยเฮ้ย เฮ้ยถอย ผิวหนังเขาจะสวยนะครับเวลาเขาถูกับ เสาปูนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นกระดาษทรายนะขัดเอ่อให้ได้ ที่ไข่ออกนะครับผมประมาณนี้แหละฮะ <laughs> เพราะว่าที่ไข่มันจะเกาะนานนะครับเวลาเราใช้แปรงขัดอะไรก็ไม่ออกนะครับผมแต่ช้างถูแค่วันสองวันก็ออกหมดเลยนะครับ ไปเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน นะแป้งชอบไหมลูกชอบไหม ฮะแป้ง แป้งอารมณ์ดีไหม อารมณ์ดีไหมลูก อารมณ์ดีเหรอ อารมณ์ดีนะครับผม นะ เอาดิ โซ่ลงเหรอ เอาเลยครับตอนนี้ก็ดื่มน้ำไปด้วยเล่นน้ำไปด้วยนะแป้นพอยังไป มามาเลยลูกถอย ถอยนี่มา เอาดิเอาเอา เอาลูกเอา เอาดิเอา เอออาบน้ำไม่ดีนะ เย็นสบายนะครับ อาบจน เย็นสบายนะ อารมณ์ดียัง อารมณ์ดีแล้วเนาะ ให้รางวัลหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายจีนแล้ว นะสวยไหม สวยไหมครับแป้งสวยไหมสวยเนาะอ๋อแป้งน่ารักไหมครับ นะน้องแป้งเราอาบน้ำแล้วเนาะ ไปกลับบ้านหรือยัง เดี๋ยวเราก็จะพาไปกินหญ้านะครับ ทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับนอกจากดูแลเขาในอาหารการกินแล้วก็ อาบน้ำดื่มน้ำนะครับสิ่งสำคัญคือการดื่มน้ำให้มากๆนะครับผมจะดีต่อสุขภาพด้วยนะครับผม อ่า มาเห็นสยามไหมลูกไปหาสยามไหม ชอบสยามไหม โอ้โหนะครับชอบสยามด้วยนะฮะสยามสุดหล่อนะครับดูดิครับ เอาให้เลย โอ้ย
Thế đấy.
ตกอ่า ใช่ยังลูก สวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ อ่าอนาคตพ่อพันธุ์หรือเปล่าเนี่ยน่าจะ
ครับผม
น่าจะใช่เปล่าไม่รู้นะครับผมนี่
ผม
ทักทายแป้นหน่อยครับสุดหล่อ นะอย่าทำกันนะแป้นนะ อย่าทำน้องนะลูก ห่างกันมากห่างกันสิบกว่าปีนะครับแต่ ความสูงความใหญ่นี่พอๆกันเลยดูดิครับ แป้นรออะไรเนี่ยฮะเป็นผู้ชายไม่ได้เลยนะ เป็นผู้ชายไม่ได้เลยนะเรา โอ้โหนะครับบิดหน้าบิดหลังให้ผู้ชายอีกแล้วนะแป้น เนี่ยสยามชอบเลยอย่างนี้นะครับชอบเลยดูดิครับ ไปยัง ถอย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  นี่ถอย ไปซียังหลบได้ไหม อ่า ไปซีหน่อยเร็วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายซีหน่อยค่ะ
คร
สวัสดี เอฟ ซี หน่อยัค่ะสวย
บสวัสดีครับ ยามครับว่าเนี่ยเสียง
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะยัง
เสียงมาไหนลูกเสียงลูก
อ่านี่ ขอบคุณคร
ครับว่าเสียงอะไรเนี่ยเสียง
ับ